ผักชีใบดำเนี่ยมันปัญหาใหญ่จริง ๆ แล้วช่วงเนี้ยฝนตกแทบทุกวัน วันนี้วันที่ 24 กันยายนแสงเหนือมาดูแลผักชีแสงเหนือนะ ผักชีแสงเหนือก็เป็นสาวแล้วก็มีใบดำนะ ที่มีใบดำบ้าง เพราะว่าที่แสงเหนือเนี่ยปลูกซ้ำผักชีมา 3 ครั้งแล้ว และที่แสงเหนือค่อนข้างจะฉ่ำน้ำนะ ดูดูดิ ดูมันค่อนข้างฉ่ำน้ำก็จะดูแลยากกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ไม่เป็นไรแสงเหนือจัดเต็มนะครับ ที่เคยบอกนะครับว่าผักชีอายุไม่เกิน30 วันก็ใช้ฟังกุลานตัวเดียวก็ได้ หลัง 30 วันไปแล้วแสงเหนือก็จะใช้ไพเอ็กซอร์บวกอัสลาน แล้วก็เวลาพ่นยาทุกครั้งเราต้องใส่จับใบเทสลาไปด้วย แต่วันนี้แสงเหนือจัดเต็มแบบไม่สนใจใครคือว่าชุดสุดซอยเลย ใช้อัสลาน บวกไพเอ็กซอร์แล้วก็บวก ฟังกุลานไปด้วย ในเมื่อผักชีแล้วก็มีจับใบด้วยนะต้องใส่ ในเมื่อผักชีโลละ100น่ะจะรออะไรล่ะ ก็จัดเต็มไปดิโล100กว่าบาทใส่ให้สุดซอยไปเลย เพจนี้พูดกงนะ จริงใจแล้วให้ความรู้ ปัจจุบันเป็นของเขาอนาคตเป็นของเรา